ทีระทึกในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากทหารเข้าไปช่วยเหลือพระ-ชาวบ้านและผู้ป่วยโควิด -19 กว่า 200 ชีวิตหนีน้ำท่วมกันครับ ทหารค่ายฝึกรบพิเศษสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช 7 นายเข้าช่วยเหลือเคลื่อนย้ายพระสงฆ์1รูปชาวบ้านอีก3คนที่ติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงบริเวณสำนักสงฆ์ช่วยป่าธาราวดีน้ำรอบ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เชือกผูกโยงต้นไม้ข้ามลำคลองแบบนี้นะครับเอาเรือผูกเชือกแล้วก็ลากเข้ามา ก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยครับก่อนนำตัวพระและชาวบ้านไปพักที่วัดป่าชัยมงคลตำบลเสาเผาอำเภอสิชล ขณะที่นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิชลได้ประสานขอความช่วยเหลือกำลังทหารจากค่ายฝึกรบพิเศษสิชลนำรถทหาร GMC 2 คันเข้ามาอพยพกลุ่มผู้ป่วยโควิด -19 กว่า 200 คนที่พักรักษาตัวในชุมชนประมงหมู่บ้านฝายท่าตำบลทุ่งสงอำเภอสิชลให้ออกจากหมู่บ้านหนีน้ำท่วมกันนะครับ ก่อนจะนำไปพักรักษาตัวต่อที่ค่ายทหารฝึกรบพิเศษอำเภอสิชล